มาต่อครับอีก คลิปครึ่งหลังอีก 12 ซอง มันยังไงกัน ไม่น่าจะมี เอ้าการ์ดดงออกแล้ว ดงดำไม่ต้องลุ้น บีนส์ โคลิบูโคลีฟ โดริไก่ นี่แหละ นั่นไม่ต้องลุ้นนะฮะ การ์ดดงมีมาทุกกล่องแน่ๆหนึ่งใบดงดำ การ์ดแดงการ์ด leader เนี่ย leader หลังแดงมาแล้วหนึ่งใบแต่จะเป็นอะไรนะฮะ โอ้โหไม่ได้ parallel ด้วย เซงโลล่า อาอิน ฮัจจัง ชิฟฟอนและฟุ๊บโอ้เป็น ชาลอตคาตาคุริ การ์ดอาคาตาคุริอาธรรมดานะฮะ ชาลอต โอบูน โอบุน มา ต่อ เงียบเหงาเหลือเกิน การ์ด SR ของเรามาแล้วนะฮะวิบวับ จันมาเกะ บีนนะครับสโมเกอร์ การ์ด stage นะครับปุ๊บและ วินสโมกนิชิ ของเราจะได้อะไร ฟุ๊บ เป็นอ้าวเป็นนามินะฮะ นามิ นามิ SR นามิไหนดูราคาดิ SR แบบไม่ parallel ด้วย SR นามิอยู่ที่131 บาท ไทย อ๋อ ง่อย มันต้องได้เพราะ parallel จะหายากได้ parallel กล่องมันจะมีใบเดียวอะ ไม่มีนะทิวโบจิ ฟิชชาไทเกอร์ จุนมาเกะ บาลูโด โรเมโอ โทนี่ชอปเปอร์และวายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้ มังกร การ์ดอา มังกรน้ำ ปลาไหลเหรอ ปลาไหลผสมจระเข้ โอ้การ์ดนี่อีกแล้วอลาดีน เปโดร เหมือนเดิมนะฮะฟึบโซโลครับโอ้ดงนี้ยังซ้ำเลย ดงทองยังซ้ำกันเองอีก ยังไงครับยังไง ขอ วิบวับ กอดผงกอดแพ็กกับเขาบ้างไหมไม่มีฮะ ไม่ได้ฮะ การ์ดดงการ์ดสเตททาจิกิโบกาด ชาลอตมองดอน และคุซัน ได้คุซันของอีกชุดหนึ่งไปตัว SR ราคาก็มา800โอ้โหไม่มีลุ้นเลย วิสโคล่าวินสโมกชัดจิ แลนดอฟ ชาลอตไทบุกุ ริปเปอร์ และอารามาคิ เป็นพวกทหารเรือเนี่ยอารามาคิ มีเสื้อ มันนายพลหรือเปล่า พลตรีหรือเปล่า พลเรือตรี โอ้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 ขอบ แปลกๆไอ้นี่คาตาคุริหรือเปล่า ขอบสีแปลกๆที่มัน parallel อะไรสักอย่างนะฮะ มาแล้วนะฮะ parallel ชาคุเล บีนส์ กลางการ์ดด้งอะไรเนี่ยคาตาคุริเปล่า ฟุ๊บโอ้เป็น ซันจิ parallel ดอกกุหลาบมันไม่กี่ตังค์เนี่ย เป็นการ์ด R parallel อ่ะ ซันจิ400 บาทนะฮะ439 439 บาท โอ้โหมันออก parallel ไปแล้วจะมี special ให้เราไหมเนี่ย เออ SR ออกใบเดียว เอ๊ะมันเป็น SR ป่ะ เหมือนจะเป็น SR นะฮะ น่าจะเป็น S เป็น SR Parallel ซันจิ โอเค อันนี้อะไรลายลายโอ้ยเป็น SR อีกใบนะฮะ มาแล้ว ใบสุดท้ายของเราหรือเปล่า หรือโชคดีได้แถมสักใบ เดรก ฟุ๊บ โอ้ เป็น SR คาตาคุริเหมือนจะมีแล้วนะ ใบนี้ SR คาตาคุริ SR ธรรมดา SR ธรรมดา เดี๋ยวผมดูราคาแป๊บนึง คาตาคุริปล่อย อยู่ที่221 บาท คาตาคุริ หมดแล้วป่ะ มันมี3ใบป่ะทั้งกล่อง เนี่ยไอ้3ซองสุดท้ายไม่ต้องไปซื้อเลยนะฮะ ไม่มี มันจะออกง่อยๆ ผมจำได้ เอ้ย เอ้ย SR อีกใบว่ะ ได้แถมอีกใบเปล่า มันมี 3344 นี่แหละ บางทีไม่แน่ Fisher Tiger อูโซปเราได้ SR อีกใบครับ ฟึบ โอ้ เป็นชาลอตพุดดิ้ง เป็นพุดดิ้งนะครับ พุดดิ้งอยู่ที่ พุดดิ้งก็ โอ้โห 87 บาท นึกว่าจะดีปะโถ แต่ก็น่าจะหมดแล้วแหละ ขอ special ได้ไหม เฮ้ย ได้อีกใบเว้ย ทำไมได้เยอะจังวะ โห ได้โคตรเยอะ กล่องนี้ ได้ SR อีกใบนะฮะ ถัวๆกันไปเปล่า สโมเกอร์ โจ โบกาด และปุ๊บ โอ้โห เป็นจินเบ จินเบก็นั่นแหละ 57 บาท โอ้ย แต่ได้นี่เยอะอยู่ ถือว่าได้มา 5 ใบเลยล่ะ หรือว่ามันนั้นมันเปิดเหมือน หรือว่าจำไม่ได้แล้ว งง กล่องเหมือนมันได้แค่ 4 ใบป่ะ โห นี่มากองกันอยู่ครึ่งหลังหมดเลย อีกใบเปล่า ไม่ใช่ละ เป็น leader มันได้เป็น R ธรรมดาฮะ ว้าย ซาลาเฮบิ อ้าว ได้นามิแบบ 2 สี two-tone เป็น leader อีกใบ แล้วก็ปุ้ง เป็นแครอทนะฮะ แครอทการ์ด R อ่ะ มาสรุปเราได้ในกล่องนี้ทั้งหมดเนี่ยได้ leader 4 ใบนะฮะ leader ธรรมดาหมด แต่ก็อันนี้ได้ SR มา 5 ใบนะครับ ทั้งหมด มีพุดดิ้ง คาตาคุริ มีจินเบ มีนามิ แล้วก็ได้ SR Parallel ของซันจิมา ที่นี่น่าจะดีที่สุดแล้วในห่อ ในกล่อง โอเค ว่ากันใหม่ครับ